สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็สั้นๆ แต่ได้ใจความนะคะ เป็นเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับมินิคอร์ส 10 ตลาดทำเงิน แล้วก็เครื่องมือ AI สำหรับสร้างช่อง YouTube Automation รายได้หลักแสนก็ อ่านรายละเอียดคลิกลิงก์นี้เลยค่ะ สาเหตุที่มาเพิ่มคำว่าอ่านรายละเอียดคลิกที่นี่ก็เพราะว่ามีคนส่งหน้าลิงก์หน้านี้มาให้แล้วถามว่ามีรายละเอียดไหมก็เลย รู้ว่าอ๋อคนส่วนใหญ่ก็คงจะไม่รู้ว่า 3 แถบ 4 แถบนี้สามารถคลิกได้มันก็เลยมาเพิ่มนะคะคุณก็สามารถที่จะคลิกได้แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นลิงก์ไปที่ YouTube อันนี้ไปที่ Facebook แล้วก็ Line มี Line ID แล้วก็หากว่า Line ID ใช้ไม่ได้ ก็ช่วยสแกน QR code ด้วย โปรแกรมนี้ก็อย่างที่แจ้งก็คือเป็นมินิคอร์ส 10 ตลาดทำเงิน แล้วก็ รวมถึงเครื่องมือ AI ด้วยค่ะ ก็ เป็น หลักๆก็คือ โปรแกรมนี้ก็เป็นการ แนะนำ10 ตลาดทำเงินที่ทำเงินได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือนนะคะ ก็แนะนำ อันนี้แล้วก็คล้ายๆกับวิดีโอคลิปล่าสุดที่เมย์ ทำ ก็เป็นคลิปนี้ค่ะ เป็นคล้ายๆกับคลิปนี้ ก็มีลิงก์มาให้คุณสามารถที่จะเข้ามาดูได้ ก็จะเป็นการวิเคราะห์แต่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ที่ละเอียดกว่าเนี่ยแต่ จะละเอียดกว่าแล้วก็เจาะลึกมากกว่า แล้วก็คือข้อมูลหลักๆเนื้อหาหลักๆสำหรับ มินิคอร์สนี้ก็คือเป็น 20 แนะนำ20 10 ตลาดทำเงิน แล้วก็ จะให้เห็นว่าตลาด แต่ละตลาดเนี่ยมี channel ไหนที่ทำเงินได้บ้าง แล้วก็ทำเงินได้ โดยเฉลี่ยต่อเดือนประมาณเท่าไหร่อะค่ะ ก็คุณจะได้เลือกตลาดที่คุณสนใจแล้วก็เหมาะกับคุณด้วย แล้วก็แนะนำก็จะเป็นโบนัสก็คือเครื่องมือ AI ที่คุณต้องมีตั้งแต่การสร้างสคริปต์การทำสคริปต์การตัดต่อวิดีโอ การทำเสียง narrative มาถึงจนถึงการออกแบบ thumbnail ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะแนะนำว่าคุณสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับ ธุรกิจของคุณได้ยังไงประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโบนัส ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจ YouTube แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงทางไหนดี ตลาดไหนดี ไม่มีเวลาหาข้อมูลเอง แล้วก็แล้วคนที่ทำธุรกิจ YouTube อยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่เห็นผล แล้วก็คนที่สนใจใช้ AI เพื่อสร้างรายได้ Passive Income หัวข้อที่สอนในมินิคอร์สนี้ก็เป็นอย่างที่แจ้งเป็น 10 ตลาดทำเงินสำหรับธุรกิจ YouTube AI Automation ก็ช่องที่ทำเงินอย่างน้อย 100,000 บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะให้ดูหลักฐานจริงๆของแต่ละ channel แต่ละตลาด แล้วก็มีตัวอย่างของ channel ให้ดูว่าอ๋อตลาดนี้ channel นี้ทำเงินได้เท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ ก็วิเคราะห์ตั้งแต่มีการวิเคราะห์แต่ละตลาดแล้วก็แต่ละ channel ที่เป็นตัวอย่างนำมาให้ดู แล้วก็ คล้ายๆกับอย่างที่แจ้งคล้ายๆกับวิดีโอคลิปที่ให้ดูแต่ว่าจะ วิเคราะห์เนื้อหารายละเอียดข้อมูล มากกว่าก็คือเจาะลึกกว่าเถอะก็ ถามว่าเรียนที่ไหนจำกัดการเรียนหรือไม่ก็เป็น เรียนออนไลน์ค่ะสามารถที่เรียนได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่ออาทิตย์เรียนได้ตลอดชีพและเรียนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ถามว่ามินิคอร์สนี้แตกต่างจากโปรแกรม coaching และคอร์สออนไลน์ YouTube Automation ได้ยังไงก็เนื่องจากราคาถูกมากก็แค่ 995 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถจะสอนเป็นขั้นตอนได้หากคุณแต่ว่าหากคุณต้องการที่จะเรียนคอร์สฉบับเต็มก็จะมี โปรแกรม coaching แล้วก็คอร์สออนไลน์ YouTube AI Automation คุณสามารถที่จะเรียนเฉพาะคอร์สออนไลน์หรือว่าคอร์สออนไลน์แล้วก็เป็นสามารถที่จะเรียนกับเมย์ coaching 1 ต่อ 1 ได้ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ ต้องบอกว่าราคาไม่ถูกค่ะราคา5หลักแล้วก็ไม่ใช่โปรแกรมที่สำหรับทุกคนนะคะก็สำหรับคนที่พอจะมีงบแล้วก็ต้องการที่จะทุ่มเทแบบ ที่จะประสบความสำเร็จจากธุรกิจ YouTube AI Automation ก็หากคุณสนใจ คอร์สฉบับเต็มมันก็มีรายละเอียดให้ค่ะ ก็ ถามว่าคุณสนใจโปรแกรมนี้ก็อย่างที่แจ้งก็ หัวข้อหลักก็คือ หลักๆเลยก็เป็น10 ตลาดทำเงินที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มีหลักฐานให้ดูค่ะว่าแต่ละ channel เนี่ยก็จะมีข้อมูลให้เห็นชัดเจนเลยว่าเอานี่ แต่ละ channel เนี่ยทำเงินได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือนแล้วก็ทำไมตลาดนี้ถึงทำเงินได้จุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละตลาดแล้วก็เครื่องมือ AI อะไรที่คุณต้องใช้เพื่อสร้างอ๋อทีนี้ขอเสริมในเรื่องของ AI เนี่ยมันก็จะแบบให้ดูเลยว่า คนส่วนใหญ่ใช้ AI อันไหนแล้วก็รวมถึงตัวที่ตัวเองใช้อยู่ด้วยค่ะ ตั้งแต่การเขียนสคริปต์เพราะว่าตอนนี้มี AI มีหลายตัวให้ใช้ค่ะทั้งฟรีและไม่ฟรี ก็ของเมย์ก็ใช้ตอนแรกใช้แบบไม่ฟรีทีนี้พอแบบฟรีเปิดตัวมามีหลายตัวมากนะคะตอนนี้มันก็จะ ให้ดูว่าจริงๆว่าที่ตัวเองใช้อยู่มีตัวไหนบ้างตอนนี้มาอยู่ประมาณ 4-5 ตัวแต่หลักๆก็ใช้ประมาณ 3-4 ตัวประมาณนี้ แล้วก็ มี AI ในการที่ช่วยทำวิดีโอจาก prompt อะค่ะจาก AI prompts ก็แล้วก็เสียง narrative ก็จะมีอันไหนที่แบบได้รับความนิยมตอนนี้แล้วก็ตัวไหนที่มีใช้อยู่ แล้วการออกแบบ thumbnail ก็ชัดแต่ทีนี้ก็จะไม่สอนแบบว่าเป็นขั้นตอนคลิกตรงนี้ทำตรงนี้ ก็ขอย้ำว่าจะไม่มีการสอนแบบขั้นตอนแต่ว่าจะแนะนำว่า เกียตัวนี้ดียังไง มีข้อดีไงมีข้อเสียยังไงแล้วก็ คุณก็จะมีลิงก์รวบรวมให้อะค่ะทีเดียวเลยมีลิงก์ AI ทุกตัวแล้วก็คุณสามารถจะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเองได้เลยค่ะ แล้วก็ ในเรื่องของแต่ละตลาดในเรื่องของ จุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็ มีจุดไหนที่คุณจะไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของคุณมันก็จะแนะนำด้วยค่ะไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์อยู่แล้วหรือว่า เพิ่งจะเริ่มต้นธุรกิจนี้ ก็สามารถที่จะเรียนมินิคอร์สได้ค่ะ ก็อย่างที่แจ้งก็คือ ราคาพิเศษก็ตั้งแต่เปิดจองแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 มีนาถ้าคุณต้องการราคาพิเศษนะคะแค่ 995 เท่านั้นนะคะจากราคาปกติ1299 ก็คือหลังจากที่ 16 เป็นต้นไปก็ราคาจะอยู่ที่ตรงนี้ ก็คุณสามารถที่ติดต่อเมย์ได้ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะแอด LINE ID ได้ก็ช่วยสแกน QR code นี้มันก็จะทิ้ง ลิงก์ตรงนี้ไว้ให้เผื่อว่าหากว่าคุณจะสนใจ โปรแกรมอื่นก็อันนี้ก็เป็นมินิคอร์ส10 ตลาดทำเงินโปรแกรมใหม่ล่าสุดอันนี้ก็จะเป็นฉบับเต็มก็จะเป็น YouTube AI Automation แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แนะนำ หากว่าคุณต้องการสร้างรายได้หลายทางเพราะว่าธุรกิจนี้ก็คือการเป็น โค้ช แล้วก็การทำคอร์สออนไลน์เป็น coaching แบบ high ticket ประมาณนี้ก็ทำมา6 ปีแล้วนะคะ ก็โดยเฉลี่ยทำเงิน7หลักต่อปีอันนี้ก็หากว่าคุณต้องการที่จะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าต้องการที่จะ ทำ เปิดโปรแกรม coaching ประมาณนี้ก็แบบที่ไม่ต้องเอาหน้าเข้ากล้องไม่ต้องแสดงตัวเอง ก็อ่านคลิกอ่านรายละเอียดได้แล้วก็ ติดต่อละทางเมทางไลน์ก็จะคุณสามารถที่จะสแกน QR code นะคะนี่ก็จะมีถ้าว่าLINE ID ใช้ไม่ได้ยังไงก็ ช่วย สแกน QR code ด้วยค่ะก็ประมาณนี้ ก็คงจะมีแค่นี้ถามว่าคน ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ช่วยแจ้งมาด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นคำถามที่นักเรียนถามมา FAQ มันก็ถามว่าคุณมีคำถามมันจะได้มาเพิ่มเติมตรงนี้ ตรงจุดไหนที่ไม่ชัดเจนประมาณนี้แต่ว่า สรุปแล้วก็คือหลักๆก็คือเป็นแนะนำ10ตลาดทำเงินแล้วก็พร้อมถึงข้อมูลก็คือวิเคราะห์แต่ละตลาดมีตัวอย่างให้ดูด้วยก็คือแต่ละตลาดจะมี1 channel ให้ดูว่าอ๋อเขาทำเงินได้เท่าไหร่ประมาณไหนวิดีโอประมาณไหนสคริปต์หัวข้อที่เขาเขียนความยาววิดีโอประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็น หมวดหมู่ไหนประมาณนี้แล้วก็เครื่องมือ AI ที่เขาใช้รวมถึงที่ตัวเองใช้อยู่ด้วยค่ะ ก็มีประมาณนี้ค่ะคุณสนใจก็ ติดต่อสั่งจองเข้ามาได้ค่ะอันนี้มันก็ ไม่แน่ใจ 100% ว่าจะได้ทำไหมเพราะว่าขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่สนใจค่ะเพราะว่าเพราะว่าเนื่องจากเป็นราคาแค่995ถ้าหากว่าจำนวนคนสนใจน้อยก็คงจะไม่สามารถที่จะเปิดโปรแกรมนี้ได้ ก็หากว่าคุณมีคำถามหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมช่วยติดต่อมีด้วยค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พบกันในการสำหรับนี้มีคลาไปก่อนสวัสดีค่ะ